สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีของพี่จินจ้ะ พี่จินจัดเป็นชุดนะคะ ชุดละ 250 บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ จัดให้เป็นชุดเลยนะคะ ชุดละ 250 บาทค่ะ มีทั้งหมด 4 ชุดนะคะ ของพี่จินนะคะ มีทั้งหมด 4 ชุดจ้ะ FC เดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์พี่จินบอนสีก่อนนะคะ นี่นะคะ พี่จินก็ยังทำช่อง YouTube พี่จินบอนสีอยู่นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดตลาดให้พี่จินด้วยนะคะ FC ค่ะป้าแมวก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณ ไม่รู้จะพูดยังไงปลื้มตันใจไปหมดเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ ที่เคารพทุกท่านเลยค่ะป้าแมวขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ที่ช่วยป้าแมว F บอนสีและช่วยกดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลอดมานะคะ แล้วทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะป้าแมวขอขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวพามาชมบอนสีพี่จินเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะมาชุดที่หนึ่งเลยนะคะ ชุดที่หนึ่งมีชายชนค่ะ นี่นะคะ ชายชนหนึ่งต้นอยู่ไซส์แม่พันธุ์อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะสองฝั่งโขงนะคะ FC สองฝั่งโขงนะคะ ได้สองฝั่งโขงไปหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้ชื่อ อะไรเนี่ย เพชรเมืองนนท์นะคะ เพชรเมืองนนท์หนึ่งต้น และต้นนี้เป็นแดงอันดานะคะ แดงอันดาหนึ่งต้นจ้ะ ได้ไปทั้งหมด4ต้นนะคะ250 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่สองค่ะกระบี่นายร้อยนะคะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วค่ะ นี่นะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะกระบี่นายร้อยค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะหนึ่งต้นจ้ะ แล้วส่วนต้นนี้ชื่อ บัวกันหานะคะ บัวกันหาใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะ
ใช่ใช่
บัวกันหาหนึ่งต้นจ้ะ
ใช่จ้า
แล้วต้นนี้มณีล้อมเพชรนะคะ ได้มณีล้อมเพชรสวยๆไปอีกหนึ่งต้นจ้ะนี่นะคะ ได้ทั้งหมด4ต้นจ้ะ250 บาทนะคะ สวยๆเลยจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่3จ้ะชุดที่3นะคะ ต้นนี้เป็นบอนกาบนะคะ ชื่อว่ามณีนาคานะคะ มณีนาคา มีเดือนมีนาไปอีกหนึ่งต้นจ้ะชุดที่3นะคะ แล้วก็ชายชนป้ายแดงสวยๆอย่างนี้อีกหนึ่งต้นจ้ะ ต้นนี้ชื่อว่า อะไรเนี่ย อันนี้เป็นลูกไม้ด่างของมณีจันทร์นะคะ ลูกไม้ด่างของมณีจันทร์นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ได้ไปทั้งหมด4ต้นนะคะ FC ได้ทั้งหมด4ต้นจ้ะ ค่ะต่อมา ชุดที่4ค่ะ มีชมพูทวีปนะคะหนึ่งต้น สีมหาโพธิ์หนึ่งต้นจ้ะ อันนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะอันนี้ไม่มีชื่อก็เป็นลูกไม้ไปนะคะ แล้วก็มณีล้อมเพชรอีกหนึ่งต้นนะคะมณีล้อมเพชรเนี่ย ปลายใบด่างมาแล้วนะคะ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6นิ้วได้เลยนะนี่ไม้เป็นเขาสร้างหัวแล้วนะคะ มีทั้งหมด4ชุดค่ะ ชุดละ250 บาทนะคะ FC ชุดละ250 บาทนี่ส่งให้ฟรีนะคะ FC เป็นชุดมีทั้งหมด4ชุดนะคะส่งให้ฟรีมีทั้งโอนและปลายทางจ้ะ แล้วถ้าท่าน FC อยากซื้อเป็นต้นนะคะพี่วันนี้พี่จินก็มีเป็นต้นละ50 บาทแล้วก็100 บาทนะคะมีค่าส่ง50 บาทนะคะเหมา50 บาทนะคะกี่ต้นก็ได้นะคะค่ะมีทั้งโอนและปลายทางนะคะ FC ถ้าท่านใดซื้อต้นละ50 บาทก็ขอให้ซื้อสัก3ต้นนะคะรวมค่าส่งก็เป็น200เนาะมีทั้งโอนและปลายทางนะคะค่ะมาเริ่มต้นนี้ก่อนนะคะต้นนี้เป็นมณีล้อมเพชร นี่นะคะด่างแบบนี้เลยนะคะด่างหน้าดั้งเดิมนะคะ FC นี่นะคะต้นนี้เอาไป100 บาทจ้ะนี่นะคะ ต้นนี้ เป็นอะไรเนี่ยพี่จิน หงหยกหรือพญาพันวัง
พญาพันวังจ้า
พญาพันวังฟอร์มกอนะคะเท่าไหร่เอ่ย
100จ้า
100 บาทนะคะแล้วต้นนี้กุมภกันฟอร์มกอนะคะ FC เป็นกุมภกันเป็นฟอร์มกอเนาะ มันเหมือนไอ้นั่นเลยว่ะ เหมือนพระรามเลยต้นเนี้ย ไม่น่าจะใช่กุมภกันหรอก น่าจะเป็นพระรามนะคะต้นนี้นะคะเป็นพระรามนะ พระรามนะคะต้นนี้เป็นพระรามค่ะร้อยแล้วเท่าไหร่เนี่ย3ต้นเนี่ย150 บาทนะคะ150 บาทนะคะ3ต้น150 บาทนะคะเป็นพระรามค่ะ FC นี่นะคะ พระรามพระรามพระลักษณ์ พระลักษณ์บ้านพี่มีเดี๋ยวต้องไปดูก่อนเอาเป็นว่าต้นนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็น พระลักษณ์หรือพระรามนี่แหละเดี๋ยวต้องไปดูสีบ้านป้าแมวก่อนฟอร์มก่อนเนี่ย150 บาทนะคะไม่แน่ใจเนาะเนี่ยนะคะนั่นถ้าไม่พระรามก็พระลักษณ์นี่แหละเดี๋ยวต้องไปดูสีที่บ้านพี่ก่อน นะคะนี่150 บาทจ้ะเอา100 บาทได้ไหมพี่จินพร้อม ค่าส่งอีก50 บาทเนาะ100ได้ไหมเนี่ยโอ้ยสวยจังเลย หายากเลยนะบอลเนี่ย150 บาทนะคะ FC ป้าแมวพูดเล่นนะคะ150 บาทจ้ะนี่นะคะสวยสวยนะคะมีในกระถางมี3ต้นนะคะในกระถางมี3ต้น จ้ะต่อมาเป็นน้าเมืองนนท์นะเมืองนนท์ด่างมาแบบนี้เลยนะคะนี่เปิดใบด่างมาแล้วนะ น้าเมืองนนท์ต้นนี้เอาไป100 บาทค่ะมีต้นเดียวนะคะด่างแบบนี้นะคะมีต้นเดียวด่างเขียวด่างเหลืองนะคะมาแล้วนะหลอดใหม่ด่างมาแล้วนะคะ100 บาทจ้ะ ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย อันนี้เป็นลูกไม้ก็แล้วกันจำชื่อไม่ได้นะคะด่างแบบนี้เอาไป50 บาทจ้ะ ต้นนี้อะไรเนี่ย ไม่มีพี่จินไม่ติดชื่อเลยอ่ะ ค่ะด้านนี้นะคะเป็นไก่ทองนะคะไก่ทองประเสริฐเนาะยังไม่กัดสีนะคะเหมือน ขุนสีเขาจะคงจังเอาไป50 บาทจ้ะ อันนี้หนุมานหักด่านค่ะ50 บาทจ้ะ FC ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะ มาด้านนี้เป็นทศกัณฐ์ทั้งหมดเลยนะคะทศกัณฐ์มีอยู่5กระถางค่ะกระถางละ50 บาทจ้ะ ซับพุนผล50 บาทจ้ะ มีกระถางเดียวค่ะ มณีนาลาด่างมาแบบนี้นะคะเปิดด่างแบบนี้แล้วนะคะพี่จินขายให้50 บาทจ้ะ เทพนาคาเป็นบอนกาบนะคะ70 บาทจ้ะ70 บาทนะคะ มณีมรกตนะคะด่างแบบนี้เลยนี่นะคะด่างแบบนี้เลยเอาไป50 บาทจ้ะ ต้นนี้ พรมณีนะคะพรมณีนะคะพรมณีพรมณีเนี่ยเขาซึ่งเป็นบอนกาบนะนี่กาบหลุดนะคะพรมณีเอาไป50 บาทจ้ะเป็นบอนด่างนะคะบอนด่างเหลืองเนาะสวยจ้ะพรมณี พรมณีมี2ต้นนะคะต้นละ50 บาทจ้ะ บัวกันหานะคะ50 บาท เศรษฐีเมืองนาลานะคะเศรษฐีเมืองนาลากระถางละ50 บาทจ้ะมีอยู่2กระถางจ้ะ ราศีมีนนะคะกัดสีสวยมาแบบนี้แล้วราศีมีนเอาไป50 บาทจ้ะมีกระถางเดียว อมรเนี่ยเขาเป็นไม้ด่างนะคะ เวลาเขากัดสีมันจะสวยมากค่ะมีอยู่2กระถางนะคะกระถางละ50 บาทค่ะอมรนะคะ โวคาโน่ก็เอาไป50 บาทจ้ะมี2กระถางนะคะกระถางหนึ่งก็จะเป็นกระถางแบบนี้นะจ๊ะแต่กระถางเล็กนิดนึง FC ก็ไปอัพกระถางได้แล้วนะ เดือนมีนา50 บาทนะคะ อะไรเสร็จทรัพย์พุนผลเนาะทรัพย์พุนผล ทิวาลาตีนะคะทิวาลาตี50 บาทมีกระถางเดียวนะคะทิวาลาตี50 บาท ปู่ขาว2กระถางนะคะปู่ขาวมี2กระถางกระถางละ50 บาทจ้ะ นะคะ ค่ะมาต้นนี้นะคะด้านนี้เป็นแดงอันดานะคะแดงอันดา50 บาทนะคะนี่นะแดงอันดา50 บาทจ้ะทั้งหมดเลยนะคะเป็นแดงอันดากระถางละ50 บาทจ้ะ นี่นะคะแดงอันดาสวยๆเลย50 บาท ค่ะสองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขง ราคา50 บาทจ้ะนี่นะคะพี่จินก็มีบอนสีแบ่ง50 บาท50 บาทให้ FC ซื้อ3ต้นขึ้นไปนะคะมีทั้งโอนและปลายทางจ้ะ ค่ะค่าส่งมาเหมากี่ต้นก็ได้นะคะ50 บาทช่วย อุดหนุนพี่จินหน่อยนะคะวันนี้มีลูกไม้สวยๆแล้วก็ไม้มีชื่อราคามาแบ่งปันนะคะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีปากกบอนสีบ้านพี่จินค่ะสวัสดีจ้า